ครับเรย์ Amarin Kraivixien นะครับ ก็วันนี้เล่นค่อนข้าง solid tee to green บนกรีนก็ solid ทุกอย่างก็ key คงจะเป็นออกสตาร์ทค่อนข้างดีเบอร์ดี้ค่อนข้างเร็วตั้งแต่หลุม 2 3 4 ทำให้เล่นค่อนข้างไหลลื่น ไม่ค่อยเจอปัญหามากนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับสนามนี้ เพราะว่าเจอปัญหาก็คงไม่ง่าย แต่ว่าก็ต้อง keep ทำแต้มไปเรื่อยๆ เพราะว่ามีนักกอล์ฟหลายคนเล่นดีมากวันนี้ ตั้งแต่เอกประดิษฐ์ที่-9แล้วก็น้องเปียโนพิชยา-7ก็ดู scoreboard อยู่เรื่อยๆก็ต้องไปเรื่อยๆ หยุดไม่ได้ ก็มีความรู้สึกว่า left a few shot out there เหมือนเดิม แต่ก็คง complain มากไม่ได้ เป็นวันที่ค่อนข้างดี ก็พรุ่งนี้ก็แผนเดิมอะมาเพื่อชนะ ได้ไม่ได้ไม่รู้ แล้วก็โหรายการนี้มีถ่ายทอดสดโหตั้งแต่เช้าเลย ก็แฟนๆกอล์ฟก็ติดตามชมได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคน อันนี้เป็นรายการใหญ่ ก็เต็มที่ครับ ขอบคุณครับ